วันนี้นะครับผม ในนามผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเสมา วันนี้ได้ลงพื้นที่บ้านคลองขวางหมู่ที่3ตำบลเสมา สูงเนินนะครับนครราชสีมามาดูสระน้ำ ในบริเวณวัดธรรมจักรเสมาราม ซึ่ง น้ำนี่ก็อาศัยน้ำจากชาติ ถ้าใช้มาประมาณสัก มกราคมกุมภาพันธ์น้ำก็จะขอดแห้งอย่างที่เห็นในภาพด้านหลัง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนโยบายของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเราจะดูแล เรื่องน้ำนี่เป็น พิเศษอยู่แล้วนะครับยังไงก็เรื่องน้ำนี่ขาดไม่ได้ฉะนั้นในเบื้องต้นผมจากท่านผู้ใหญ่ สมชายนะครับผู้ใหญ่บ้านของขวางหมู่ที่3และก็พระเดชพระคุณท่าน เจ้าคณะตำบลเสมาเขต2นะครับได้รับหนังสือและท่านก็ ขอให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานั้นได้ สูบน้ำเข้าบึง สระน้ำประจำวัดธรรมจักรเสมารามหรือสระน้ำที่บ้านคลองขวางอย่างนี้ก็คงจะประสานงานกับทางหัวหน้าฝ่ายมะเกลือใหม่ในลำดับต่อไปแล้วก็จะสูบน้ำเข้าสระน้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านคลองขวางได้อุปโภคบริโภคในโอกาสต่อไปครับ
วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ดาบธาดา หิรัญภูวนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะครับก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าคณะตำบลเสมาเขต2เจ้าอาวาสธรรมจักรเสมาราม ผู้ใหญ่สมชาย ชอบสูงเนินนะครับผู้ใหญ่บ้านคลองขวาง มาดูการเตรียมสูบน้ำจากเขื่อนมะเกลือใหม่นะครับเข้ามาสระ วัดธรรมจักรเสมาราม แล้วก็เตรียมสถานที่นะครับดูการเจาะน้ำบาดาลนะครับ เพื่อ จัดโครงการขุดบ่อบาดาล จะมีการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ชาวตำบลเสมารักวัดธรรมจักรเสมารามหลวงพ่อพระนอนอำเภอสูงเนินยิ่งใหญ่เกินกว่าพระไหน มาสืบสานสืบสีประเพณีสืบสานถิ่นโคราชเมืองโบราณมีพุทธศาสตร์สืบสายศาสตร์สืบสายสืบยาวสืบสันเชิญมาร่วมสืบสัน สืบเสริญ นักเตยวิชาลำมาร่วมนำมา เฉลิมฉลองหนุ่มสาวงามรำร้องเอวกลมโฉมเฉลา นาฏศิลป์สร้างสรรค์ทั้งแบบพื้นบ้านโบราณเก่าหมอเพลงลิเก หาเฮเกลียวกล่าวบ้านเราสำราญ กืน